ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะสิริวัฒนเกตุคุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณปิงคาดการณ์เงินเฟ้อสหรัฐยังไงแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์กับตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงรอบหนึ่งสัปดาห์นี้ยังไงบ้างคะ
แล้ววันนี้มันก็มี2เรื่องที่ต้องติดตามคือตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเรื่องนึงก็ สภาคองเกรสเขากำลังพิจารณาตัวงบประมาณถ้าไม่ผ่านก็เสี่ยง government shutdown แต่เดาว่า ทั้งเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของgovernment shutdown ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเงินเฟ้อก็น่าจะออกมาต่ำนะครับส่วนเรื่องของการพิจารณางบประมาณเนี่ย
ค่ะ
ต่อให้ไม่ผ่านก็น่าจะมีตัวกฎหมายฉุกเฉินออกมาดังนั้นไม่น่าจะมีปัจจัยลบอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ช่วงระยะสั้นนี้หุ้น tech อเมริกามันอยู่ในโมเมนตัมการปรับเพิ่มขึ้นได้ผมว่าก็เน้น long call พวก SPX NDX DJI ได้
อ๋อค่ะ
นะครับทำได้หมดเลยนะครับส่วนหุ้นไทยเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย นะครับถ้าจะทำอะไรเน้นหน้า put ดีกว่านะครับดูได้จากอาการตลาดเนี่ยมันไม่มีรายย่อยกล้าซื้อแล้ว นะครับแล้วพอรายย่อยไม่ซื้อตลาดมันถูกคุมด้วยอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมมันก็เน้นไปทางด้านของการซื้อขายระยะสั้นเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับฉะนั้นมันก็จะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลงแล้วก็ลงนะครับก็เน้นการ
ค่ะ
put ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะสำหรับตลาดบ้านเรานะคะยังอึมครึมอยู่นะคะ
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ได้ค่ะกราบขอบพระคุณคุณปิงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คาดการเงินเฟ้อของทางสหรัฐนะคะก็น่าจะออกมาไม่สูงนะคะแล้วก็เรื่องของ government shutdown ก็ไม่น่าจะมีปัจจัยเชิงลบอะไรมากนะเพราะฉะนั้นในฝั่งของตลาดสหรัฐนะคะคุณปิงแนะนำให้ยังคงเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้น long call นะคะถ้าดูจากกราฟของทั้งตัว S&P นะคะ NASDAQ แล้วก็ดาวโจนส์เป็นกรอบไซด์เวย์ในกรอบใหญ่นะคะก็เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นค่ะ long call นะคะผ่าน DW ได้นะคะก็เลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะมีทั้ง S&P 500 Index นะคะ NASDAQ แล้วก็ดาวโจนส์ค่ะเก็งกำไรฝั่งขาขึ้น XPX 28C2403A ค่า Gearing 13.5 Sensitivity 4.78 นะคะส่วนตลาด NASDAQ ก็เก็งกำไรฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ DW ของ 28 Macquarie นะคะ NDX 28C2403A ค่า Gearing 14.3 Sensitivity 58.62 นะคะรวมไปถึงตลาดของดาวโจนส์ด้วยนะคะก็จะมี DJI 28C2312C ค่า Gearing 32.1 Sensitivity 85.54 ถ้านักลงทุนสามารถเลือกซีรีส์อื่นๆได้ตามความเหมาะสมนะคะก็สามารถติดตามไปดูตาราง Gearing เลือกซีรีส์ได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะก็มองลงมากกว่ามองขึ้นนะคะเป็นภาพกลยุทธ์ตลาดที่นำมาฝากกันในวันนี้สามารถติดตามบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศและกิจกรรมดีๆกับบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie DW หมายเลข28เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ให้ท่านทำกำไร ในตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นฮ่องกง และตลาดหุ้นสหรัฐได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ ก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ DW28 ได้ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com